แก๊บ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  สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่านะคะวันนี้หน่าจะทำแซนด์วิชไส้ข้าวโพดชีสแล้วก็ยำสาหร่ายแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาการผสมข้าวโพดชีสคุณสามารถไปดูได้ที่ อี พี อืมจำ อี พี ไม่ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะมีวิธีการผสมให้เรียบร้อยแล้วข้าวโพดชีสเนาะแล้วก็ยำสาหร่ายวันนี้ใช้เป็นยำสาหร่ายสำเร็จรูปที่สามารถรับประทานได้เลยนะคะอร่อยกลมกล่อมมากๆมีวิธีการเตรียมยำสาหร่ายไว้ให้ที่ อี พี ใต้ subscribe เอ้ยใต้ description ด้านล่างนะคะ <laughs> วันนี้มาพร้อมกับครีมทาแซนด์วิชหนานะสูตรครีมสดค่ะกระป๋องเรามีแบบกระปุกกระป๋องนะคะมีทั้งรุ่นไซส์มินิเล็กกลางใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่ราคาห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็กระปุกกระป๋องใหญ่กระป๋องใหญ่สองร้อยบาทสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada หรือสั่งซื้อผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ครีมทาแซนด์วิชหนานะ at ครีมแซนด์วิช ตื้อดือ ตามนี้ได้เลยนะคะ ข้าวโพดชีส อี พี สามสิบสามขอบคุณแอดมินแจนนะคะ
พี่แจนสวัสดีค่ะ
พี่แจนสวัสดีค่ะและในขณะที่คุณผู้ชมกำลังชมจาก YouTube นะคะจริงๆแล้วเรากำลังไลฟ์สดอยู่ที่ ช่องทาง Facebook Fanpage เรียนทำแซนด์วิชกับพี่หนานะคะ โอ้ยไปก่อนเลยละเนี่ยลืมบอกค่ะอันดับแรกนะคะทาครีมทาแซนด์วิชหนานะสูตรครีมสดที่ขนมปังให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นก่อนนะคะ ถึงแม้ข้าวโพดชีสเราจะคลุกแล้วเราก็ต้องทาครีมทาแซนด์วิชเพื่อความอร่อยแล้วก็กลมกล่อมนั่นเองนะคะยำสาหร่ายคุณสามารถไปติดตามรับชมได้ที่ อี พี หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเองนะคะ ขอบคุณแอดมินแจนค่ะทำงานได้ดีมากนะคะขอบคุณมากๆเลยอยากได้อะไรบอกพี่วันหวยออกเนี่ย
อยากได้หวย
อยากได้หวยใบเลยวันนี้ปิดยอดออเดอร์ที่สองร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมนะคะเลขอาจจะออกตองแล้วก็แบบฟังก์ชันเล็กๆก็จะเป็นสองสองสองหมดเลยแล้วก็มีเลขรถคันใหม่ของพี่หนาโอ้มูเตลูมากนะคะ ในในรอบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะท่านมาที่ร้านนะคะก็ออกไปแล้วสองสองอุ๊ยลืมไปบ้านเลขที่ที่เราอยู่ในที่เนี้ยยี่สิบสองทับยี่สิบสี่ ยี่สิบสองทับยี่สิบห้าเราเป็นสองตึกสองคูหานะคะเป็นตึกใหญ่เลยนะโอ้ว่ะบ้านเลขที่เราก็ยี่สิบสอง เออแล้ววันนี้ก็ปิดยอดที่สองสองสองเออแม่อะไรจะขนาดนั้นนะคะสวัสดีแอดมินเมย์คนสวยด้วย
สวัสดี
นี่เราเรียกแอดมินเมย์คนงามแอดมินส้มคนแก้มแดงนะคะตอนนี้น้องส้มแก้มแดงมากอ้าวลืมคุยเลยมัวจะคุยหวย <laughs> วางไส้นะคะหนึ่งช้อนแรกเกลี่ยกระจายออกให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นแล้วก็เติมมาอีกหนึ่งช้อนให้ข้าวโพดมันปุ้งๆตรงกลางนะคะส่วนยำสาหร่ายขยุมมาหนึ่งขยุมวางลงตรงกลางแล้วก็เกลี่ยกระจายออกให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นนะคะเพราะว่าเราเน้นคุณภาพในการรับประทานให้กับลูกค้าแบบมาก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 เนาะ วางให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นอย่างนี้อยากให้ปุ้งๆก็คีบมาอีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็วางลงตรงกลางนั่นเองค่ะทีนี้งานเส้นถ้าอะไรที่เป็นเส้นหนาแนะนำแล้วก็ถือว่าเป็นคำสั่งเลยดีกว่าอะต้องเอาไว้ด้านบนของการหั่นเสมอนะคะเมื่อเราวางไส้เสร็จประกบขนมปัง หลังจากนั้นก็ในแพทเทิร์นของพี่หนาจะต้องทากลางแล้ววางผักเพื่อความอร่อยนะคะ ปาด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  ครีมทาแซนด์วิชน่ะนะเนื้อครีมเข้มข้นนะคะ ปาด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  <laughs> หลังจากนั้นค่ะเอาเก็บไส้ออกไปก่อนหลังจากนั้นเราก็จะวางผักแล้วเราก็จะหั่นกันนะคะ ผักวันนี้ใช้เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กไฮโดรโปนิกถ้าตรงไหนมันดำหรือตรงไหนมันไม่สวยก็ตัดออกเราจะทำการตัดผักเราจะไม่เด็ดผักนะคะเพราะว่าถ้าเราหักหรือเด็ดผัก ผักมันก็จะเป็นรอยเด็ดช้ำง่ายฉะนั้นอย่าทำนะคะ ถ้าเรียนกับพี่หนาพี่หนาสอนทุกครั้งว่าจะต้องหั่นผักนะคะ ตรงไหนไม่โอเคไม่สวยก็เอาออก เราไม่อยากทานลูกค้าก็ไม่อยากทานเหมือนกันฉะนั้นคำสั่งคือไส้ที่เป็นเส้นจะต้องวางอยู่ด้านบนเสมอฝั่งนี้ข้าวโพดชีสเราก็วางผักที่ฝั่งข้าวโพดชีสนะคะ วางผักลงไปฟ้าบ ประกบค่ะ ตีลังกาประกบฟ้าบเส้นเส้นต้องอยู่ด้านบน จัดทรง ให้เท่ากันไม่ต้องบี้ไม่ต้องบดไม่ต้องกดไม่ต้องข่มมีดสะอาดและคมถ้าไม่สะอาดก็เช็ดใช้ก้นขนมปังเช็ดนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นค่ะมือใหม่ guideline ก่อนมือเก่าก็วางมุมให้ถูกต้องและชัดเจนหลังจากนั้นก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยไม่กดไม่ข่มนะคะอ่ะจับไว้เลื่อยเลื่อยเลื่อยมือกำมีดให้ แน่นๆกำมีดให้เหมาะสมไม่ต้องกดน้ำหนักมือลงเลื่อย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 ไปเรื่อยเรื่อยแบบไม่กดไม่ข่มเลื่อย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 จนขาดค่ะทีนี้เรามาดูผลงานของเรากันบ้าง แทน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 โอ้ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยเห็นความเป๊ะของยำสาหร่ายไหมคะ capture กันนะยิ้มค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม สวย แหมดีจริงๆเลยนะคะเห็นยำสาหร่ายไหมคะนี่คือไส้ยำสาหร่ายโอ้โหขอขอแบบซูมใกล้ๆเอาถ่ายถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม สวย เห็นความเป๊ะไหมคะ <laughs> เป๊ะนี่ภาษาอีสานใช่ไหม ถ้าภาษากลางจะเรียกว่ามันมันทะลักนะคะ วิถีของมีด วิถีของแรงโน้มถ่วง ก็จะโน้มความเป็นอะไรที่มันเป็นเส้นขยุกขยุยเนี่ยลงไป มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออแซนด์วิชชิ้นนี้เนี่ยดูดีจังเลยดูใหญ่จังเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเส้นไว้ข้างล่าง ความหนักของไส้อื่นๆ แล้วก็น้ำหนักมือแรงแรงโน้มถ่วงโลก มันก็จะแบบไปบดไปบี้ให้ให้แบบไส้ที่มันเป็นเส้นหรือไส้ที่เราอยากจะให้มันเยอะเนี่ย มันแบนลงนะคะ ภาษาเด็กๆของหนาก็จะเรียกว่าแบนแต๊ะแต่ แปลว่าแบนเยอะๆนะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะ เนี่ยหนึ่งชิ้นจัดจำหน่ายในราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนำใส่กล่องบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกล่องสามเหลี่ยมขนาดมาตรฐาน จะเลือกเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการนะคะ ปิดกล่อง จะใช้สกอตเทปจะใช้ลวดเย็บกระดาษก็ได้ ติดสติกเกอร์เพิ่มความอร่อย สามารถจัดจำหน่ายได้ ชิ้นนี้จัดจำหน่ายในราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เจ๋ง ทำแป๊บเดียวเองนะคะ ทำให้ดีทำให้อร่อย อันนี้นะใช้กล่อง อี พี พี ต้องพับก้นด้วย อ่า เรียบร้อยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งคู่ไส้ของแซนด์วิชนะคะ หากคุณอยากจะชมแบบบรรยากาศไลฟ์สดเต็มๆ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมที่ช่อง Facebook Fanpage เรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่า ขอบคุณสำหรับการกด subscribe ที่ YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้กับหน่า ด้วยการกดไลค์เยอะๆ ให้ถึง หนึ่งแสน subscribe ให้ หนึ่งแสนไลค์ในคลิปนี้เลยนะคะ มีความสุขกันทุกๆท่านลาไปแล้ว ถือว่าเราได้เจอกันในทุกๆวัน <laughs> อยากจะถ่ายรูปจังเฮยเลื่อนลงมาในชี้เฮอหนึ่งสองสาม สวย <laughs> ไปแล้วนะคะ ชุติพันธ์สุรนาถเชนันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ